นักฆ่ามหาประลัย เป็นผลงานการสร้างของสันติสุชาภาพยนตร์โดยคุณวิสันสันติสุชาเป็นผู้อำนวยการสร้าง ผู้กำกับการแสดงก็คือคุณชุมพรเทพิทักษ์ หนังเรื่องนี้เข้าฉายครั้งแรกเมื่อวันที่ 5 เดือนกรกฎาคม ปี 2523 ที่โรงหนังเพชรเอ็มไพร์โรงหนังเจ้าพระยา สำหรับท่านใดที่เคยดูหนังของสันติสุชาภาพยนตร์มาตั้งแต่เรื่องยอดฮิตคมเขียวไอ้เหล็กไหล ชุมแพนะครับมาถึงเรื่องนี้ปี 2523 ก็อาจจะแปลกใจนิดหน่อยนะครับเพราะว่านี่ไม่ใช่หนังบู๊ในสไตล์ที่ คุณวิสันสันติสุชาเคยสร้างไว้นะครับเรื่องนี้ออกเป็นบู๊แบบสากล จะเป็นเรื่องราวของหน่วยงานที่เรียกว่า CIA กับ KGB นะครับนี่คุณเกชาเปลี่ยนวิถีนะครับก็อยู่ในฝ่าย KGB นะครับ เมื่อนี่คุณดามดัสกรนะครับเมื่อ สั่งยิงคุณอรัญญาซึ่งเป็นสมาชิกของ CIA เสร็จแล้ว ค้นหาไมโครฟิล์มนะครับหาไม่เจอครับ ก็เลยต้องมาลักเอาตัว ที่โรงพยาบาลนะครับเพื่อที่จะเอาไปตรวจสอบไปหาไมโครฟิล์ม คนนี้คุณสุเทพเหมือนประสิทธิเวชนะครับเล่นเป็นหัวหน้า CIA ส่วนพระเอกสมบัติเมธานีก็เล่นเป็น สมาชิกของ CIA นะครับที่ต้องการค้นหาไมโครฟิล์มนะครับซึ่งอยู่ที่คุณอรัญญา ซึ่งเป็นไมโครฟิล์มที่เก็บรายละเอียดเกี่ยวกับสมาชิก องค์การค้าน้ำมันที่จะเดินทางมายังประเทศไทยนะครับเวลาที่ CIA ทำอะไรนะครับฝ่าย KGB ก็อยากจะรู้นะครับก็ต้องส่งคนเข้ามาสืบ จุดนี้จะเป็นคุณอรัญญานาวงศ์นะครับที่ถูกล้างสมองจากพวก KGB นะครับก็เลยต้องเข้ามาที่ทำการของ CIA เพื่อล้วงเอารหัสความลับนะครับเมื่อทำงานเสร็จก็วิ่งหนีออกไป เห็นไหมครับ KGB ก็สั่งเก็บกันเอง คุณอรัญญาก็สงสัยนะครับถามหมอนะครับ ว่าทำไมต้องเก็บในที่สุดคุณอรัญญาก็เก็บหมออีกทีหนึ่งแล้ววิ่งออกไปนะครับหนังจะลึกลับซับซ้อนกว่าหนังบู๊ที่เราเคยดูนะครับนี่คุณคันชิตขวัญประชากับคุณลักษณ์อภิชาติก็อยู่ในหน่วยงานของ CIA นะครับ ทางนี้ KGB ต้องการที่จะฆ่าพระเอกสมบัตินะครับ ขับรถชนนะครับแต่ว่าสมบัตินั้นหลบซ่อนตัว หาไม่เจอนะครับแล้วก็คุณคันชิตนั้น ปลอมตัวเป็นนักข่าว ทำเป็นจะมาถ่ายรูปเพื่อจะทำข่าวนะครับ คุณดามกับ คุณเกชานั่นคุณชาวอภิชาตินะครับอีกคนหนึ่ง ไม่อยากให้ตัวเองมีรูปนะครับก็เลยต้องหลบไป นี่ก็เป็นสมาชิกอีกคนหนึ่งนะครับคุณ ดวงชีวันโกมลเศรษฐ์ดูคุณสมบัติเมธานีวิธีขึ้นรถนะครับรถเปิดประทุนนะครับต้องใช้วิธีนี้นะครับ ครับนี่คุณดวงชีวันนะครับ หนังเรื่องนี้ 44 ปีมาแล้วนะครับ แล้วก็ปัจจุบันนี้ก็ยังหาดูที่ชัดกว่านี้ไม่ได้นะครับนี่เป็นภาพที่สมัยแต่ก่อนนานแล้วนะครับที่รายการมรดกภาพยนตร์ไทย ทางช่อง 11 เขาฉายไว้นะครับก็บันทึกเทปเก็บไว้วันนี้ก็นำมาให้ชมกันนะครับเป็นหนังที่เรียกว่าหาดูได้ยากนะครับ นี่ทั้งหมดนะครับมารายงานตัวกับ หัวหน้า CIA นะครับคุณ สุเทพเหมือนประสิทธิเวชนี้เป็นดารารับเชิญนะครับเรื่องนี้นี่คุณ ดวงชีวันคุณคันชิตคุณลักษณ์อภิชาติคุณสมบัติเมธานีนะครับ หนังก็จะคุยกันค่อนข้างเยอะเหมือนกันนะครับเพราะว่าเป็นหนังที่จะต้องชิงไหวชิงพริบกันนะครับคุณกำธรสุวรรณปิยศิริอยู่ซ้ายมือเมื่อสักครู่นะครับเล่นเป็นหัวหน้า KGB นะครับคุณ เกชานี้เป็นสมาชิกนะครับ แล้วก็จะต้องมีการดำน้ำนี่คุณดามดัสกร เห็นไหมครับเรื่องนี้จะแปลกกว่าเรื่องอื่นนะครับเพราะว่าเป็นหนังบู๊ที่ออกแนวฝรั่งนะครับออกแนวสากล ฉะนั้นเนื้อเรื่องอาวุธที่ใช้การแต่งกายนะครับ วิธีการต่อสู้ ก็จะแตกต่างจากหนังบู๊ในยุคก่อนนะครับซึ่ง คุณชุมพรเทพิทักษ์นี่ก็เป็นผู้กำกับเรื่องนี้นะครับสมัยที่ ทำโฆษณาออกฉายนั้นก็จะบอกว่านักฆ่ามหาประลัยมีความแปลกนะครับที่อยากจะเชิญชวนคนที่ชอบ หนังบู๊นั้นลองดูนะครับ นี่ครับ ดำน้ำแล้วก็ไปต่อสู้กันนะครับกับคุณดามดัสกรในคุณสมบัติเมธานีนะครับ KGB ก็จะอยู่ที่ เกาะนะครับที่แห่งหนึ่งนะครับ นี่คุณ เกชานะครับสมาชิกนะครับ ตอนนี้ก็จะบุกขึ้นเกาะมาแล้วนะครับ คุณลักก็ยิงคุณเชานะครับ นั่นคุณสมบัติเมธานีนะครับ เกาะแห่งนี้ต้องดำน้ำมานะครับถึงจะมาถึงนะครับ มาที่นี้ก็ ต้องการที่จะมาช่วยคุณอรัญญานะครับซึ่ง ถูก KGB จับมาแล้วก็ล้างสมองนะครับ แต่ว่าไม่ได้ไปง่ายๆนะครับคุณอรัญญานี้ไม่ยอมไปนะครับเพราะว่าล้างสมองอยู่นะครับถูกล้างสมอง แต่ว่าก็ใช้วิธี ทำให้สลบนะครับไล่คุณลักษณ์อภิชาตินั้น แบกเอาไปซ่อนไว้ข้างนอกก่อนนะครับแล้วคุณลักษณ์อภิชาติกับคุณสมบัติเมธานีก็เข้ามารื้อค้นนะครับแล้วก็ช่วยกันที่จะวางระเบิด ที่เขาเรียกว่า ฐานทัพของ KGB ที่นี่แหละครับ นี่คุณสมบัติเมธานีครับ ใครที่ อย่างที่บอกนะครับคล้ายๆสไตล์หนังฝรั่งนะครับเรื่องนี้ เพราะว่า ผู้เขียนบทนั้นต้องการจะให้ออกเป็นแนวแปลกนิดหน่อยนะครับ นี่ถอดเอา แม็กที่ใส่ กระสุนออกนะครับ M16 นะครับ เพื่อที่จะเอาไปทำเป็น ส่วนหนึ่งของระเบิดด้วยนะครับ นี่ครับ หนังเรื่องนี้เสียงนี่ สมัยที่ฉายที่ช่อง 11 เสียงก็ไม่ค่อยชัดนะครับเนื่องจากว่า ตอนที่ทำ master tape นั้น อาจจะมีความบกพร่องนะครับ ผมนั่งดูอยู่ผมก็ยังฟังไม่ค่อยรู้เรื่องนะครับเสียงมันอู้ๆนะครับ ตอนนี้วางระเบิดจะเสร็จแล้วนะครับ ทั้งคุณ สมบัติเมธานีคุณลักษณ์อภิชาติ ซึ่งเป็น หน่วยงาน CIA นะครับก็ วางระเบิดเสร็จก็จุดชนวนระเบิดแล้วต่างคนก็ต่าง กระโดดลงน้ำแล้วก็รีบดำน้ำไปให้พ้นเกาะ ในขณะเดียวกันนะครับฝ่ายพวก KGB ก็รู้ว่าถูกวางระเบิดนะครับก็พากันวิ่งหนีนะครับเพื่อที่จะไปให้พ้นเกาะเช่นเดียวกัน นี่ครับคุณสมบัติเมธานี จุดชนวนระเบิดเสร็จแล้วก็ รีบพากันเพื่อที่จะ ออกนอกเกาะแห่งนี้นะครับก็ดำน้ำไปโผล่อีกที่หนึ่งนะครับ นี่ครับคือฉากสุดท้ายของหนังเรื่องนักฆ่า มหาประลัยนะครับ นี่ครับมาแล้วครับ วิ่งมา นี่กระโดดดำน้ำไปแล้วนะครับ เรื่องนี้ก็ ถ่ายฉากดำน้ำด้วยนะครับซึ่งคุณดามดัสกรเคยให้สัมภาษณ์ว่าค่อนข้างจะเหนื่อยค่อนข้างจะยากนะครับเรื่องนี้ครับ นี่ครับ เกาะ KGB ก็ระเบิดขึ้นนะครับ น่าจะเป็นการซ้อนภาพนะครับสมัยนั้นนะครับ 2523 44 ปีที่แล้วนะครับ ทำฉากระเบิด ก็ได้ประมาณนี้นะครับ แล้วคุณสมบัติเมธานีก็ ดำน้ำมาจนโผล่ที่กลางทะเลนะครับตำรวจก็มารับ เอาคุณสมบัติเมธานี พอขึ้นเรือเสร็จนะครับ ตัวหนังสือสวัสดีก็จะ ขึ้นที่จอเป็นอันจบหนัง เรื่องนี้แหละครับนักฆ่ามหาประลัย ผลงานการสร้างของสันติสุชาภาพยนตร์ กำกับการแสดงโดยคุณชุมพรเทพิทักษ์ก็จะจบลงเพียงแค่นี้นะครับ